วันนี้เปิดเทอมวันแรก
สนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอโหแรงมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่เกดกำลังจะไปรับน้องเกลลี่ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนของน้องเกลลี่วันแรกนะคะ เป็นวันแรกของน้องเกลลี่ที่ไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องเกลลี่กันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3:45แล้วนะคะ โรงเรียนน้องเกลลี่เลิก4 โมงนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรับเกลลี่กันค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาถึงโรงเรียนเกลลี่แล้วนะคะ ไปรับเกลลี่กัน นี่นะคะทุกคนแม่เกดก็ไปรับน้องเกลลี่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลลี่เป็นไงคะวันนี้เปิดเทอมวันแรก
สนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอคะ ได้เพื่อนเยอะไหมคะวันนี้
3 คน
3 คนนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกของน้องเกลลี่นะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วแม่เกดก็ไปรับน้องเกลลี่กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้เกลลี่กำลังทำอะไรลูก
กินข้าว
กินข้าวนะคะ กลับจากโรงเรียนก็ทานข้าวนะ ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ อะไรคะธันวา โอ้โหเต้นนะลูก นี่ทุกคนหลังจากที่แม่เกดไปรับน้องเกลลี่มานะฝนตกค่ะ นี่ โหแรงมาก ฝนตกแรงมากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ไปรับน้องเกลลี่จากที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายกัน
ย